สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ กับโครงการ ไลโอนอฟ นะคะ by ลลิน Property นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะคะ อาทิเช่น นิคมอุตสาหกรรม Eastern Seaboard ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า CK Plaza ด้วย รวมไปถึงนะคะก็ยังอยู่ใกล้กับทั้งโรงเรียนและโรงพยาบาลปลวกแดงค่ะ โดยรอบนะคะก็ยังมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ รวมถึงร้านค้าสะดวกซื้ออีกมากมายด้วยค่ะ ด้านในโครงการนะคะก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ คลับเฮาส์ ฟิตเนสนะคะ แล้วก็ยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ด้วย โครงการก็กว้างขวางค่ะ สามารถจอดรถนะคะ หรือว่าสัญจรไปมาเนี่ยได้สะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะรู้ว่าตัวบ้านเนี่ยสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่บริเวณด้านหน้าตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 919/295 นะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถได้ 1 คันค่ะสำหรับด้านในจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีการติดเหล็กดัดไว้ให้รอบๆตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเดินเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะ สามารถจัดทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็แบ่งโซนได้เลยนี่เป็นตู้วางของต่างๆนะคะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะ วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้ แล้วก็จะมีโซนค่ะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางได้เลยเป็นตู้ใส่ของต่างๆนะคะ หรือว่าอาจจะแบ่งเป็นโซนทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับห้องน้ำบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ สามารถใช้อาบน้ำได้ค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ สำหรับบริเวณด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะคะ เรามีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปูพื้นทำหลังคาไว้ให้นะคะ มีเคาน์เตอร์ค่ะสำหรับการทำครัว มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆค่ะ สามารถใช้เป็นโซนห้องครัวและพื้นที่ซักล้างได้เลยค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ พามาชมห้องแรกค่ะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลย เป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ อาทิเช่น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะมีกระจกหน้าต่างให้ถึง 2 บานค่ะ สามารถรับลมและแสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีขนาดพอๆกันเลยค่ะ แต่ละห้องเนี่ยจะมีกระจกหน้าต่างให้ 1 บานนะคะ ซึ่งสำหรับห้องนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ ค่ะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัว หรือห้องพระค่ะ และห้องน้ำชั้น 2 ค่ะ จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน ให้สมาชิกภายในบ้านสามารถใช้งานได้ร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านไลโอนอฟ ปลวกแดงวังตาผิน เริ่มต้นที่หน้า CK Plaza จากนั้นขับตรงไป 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาไปทางถนน 3080 ขับตรงต่อไปอีก 1.2 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้สวยถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามพวกเราได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ ช่องทางของ YouTube นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management หรือว่าช่องทางของ TikTok ค่ะ แจมอยากมีบ้าน เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมาย ให้คุณได้เลือกรับชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเราเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ